ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับรายวิชา MKT สี่สองศูนย์หนึ่ง หรือก็คือการวิจัยตลาด ซึ่งวิชานี้จะมีคะแนนเก็บอยู่ ยี่สิบ คะแนน คืองานกลุ่มวิจัย ซึ่งเราสามารถเลือกทำงานกลุ่มวิจัยหรือไม่ทำงานกลุ่มวิจัยก็ได้ ในส่วนของคนที่ไม่มีเวลาเข้าเรียนและไม่มีเอกสารการเรียน สามารถดูคลิปวิดีโอสรุปของผมได้เลย ถ้าต้องการแนวข้อสอบสามารถเข้าไลน์กลุ่มมาได้เลยครับ แนวข้อสอบสามารถดูได้ในอัลบั้มกลุ่มไลน์ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้ว เรามาดูกันเลยก็คือวิชานี้ข้อสอบจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนก็คือ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นคำถามเกี่ยวกับทฤษฎีการวิจัยต่างๆ ส่วนที่สองจะเป็นการเขียนโครงการการวิจัยหรือการเขียน Research Proposal ส่วนที่สามจะเป็นการสร้างเครื่องมือการวิจัย โดยเราจะต้องออกแบบเครื่องมือการวิจัยเอง ส่วนที่สี่จะเป็นคำถามเกี่ยวกับทฤษฎีการวิจัยและการวิเคราะห์ตารางการวิจัย เรามาดูในเรื่องของความสำคัญของการวิจัยตลาด การวิจัยตลาดมีความสำคัญต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก การที่ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการจะต้องตัดสินใจดำเนินการอย่างไร จำเป็นต้องอาศัยสารสนเทศมาประกอบการตัดสินใจ กำหนดนโยบาย วางแผนจัดองค์กร การปฏิบัติตามแผนและการควบคุมการดำเนินงานทางการตลาดให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ท่ามกลางสภาวะการแข่งขันที่สูงในตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา การดำเนินธุรกิจอย่างมีกลยุทธ์แผนงาน กิจกรรมที่ชัดเจนสอดคล้องกับแนวโน้มสภาพความเป็นจริงของตลาดและสามารถแข่งขันได้ในธุรกิจ โดยคำนึงถึงปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างโอกาสให้กับบริษัทได้ดำเนินธุรกิจในด้านการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของประโยชน์ของการวิจัยตลาด ประโยชน์ของการวิจัยตลาดหนึ่งเลยก็คือช่วยในการประเมินสถานการณ์ทางด้านการตลาดต่างๆได้ รวมทั้งการประเมินโอกาสและความเป็นไปได้ของโครงการต่างๆ ข้อมูลและผลการวิจัยสามารถใช้ประเมินศักยภาพและความเป็นไปได้ของโครงการและกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย วางแผนกลยุทธ์ดำเนินงานธุรกิจ และนโยบายขององค์กรได้ สอง ช่วยชี้แนวทางการผลิตสินค้าหรือบริการ ทำให้ผู้ผลิตรู้ว่าเขาควรผลิตสินค้าอะไรเป็นจำนวนเท่าใด รวมถึงการวิจัยสายผลิตภัณฑ์และวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ตลอดจนตราสินค้ามีประโยชน์ต่อการวางแผนผลิตภัณฑ์ สาม ช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด การวิจัยผลิตภัณฑ์ช่วยชี้แนวทางการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ แนวทางการกำหนดราคาที่เหมาะสมจะช่วยชี้แนวทางการจัดจำหน่าย ทำให้ผู้ผลิตรู้ว่าจะจัดจำหน่ายอย่างไร ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไร ช่วยชี้แนวทางการส่งเสริมการตลาด ควรสร้างสิ่งสิ่งดึงดูดใจในตัวสินค้าเพื่อให้เกิดการซื้อขายอย่างไร สี่ ช่วยให้ผู้ผลิตทราบสารสนเทศเกี่ยวกับการซื้อขาย ความต้องการสินค้าทำให้ทราบแนวโน้มยอดขายสินค้าแต่ละชนิด มีประโยชน์ในการพยากรณ์ยอดขายและกำหนดอาณาเขตขาย ห้า การวิจัยศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค ทัศนคติและความพึงพอใจของลูกค้า พฤติกรรมผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการ ทำให้สามารถวางแผนกลยุทธ์ด้านการตลาดที่เหมาะสมได้ ตลอดจนการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินงานด้านการตลาด หก การวิจัยด้านการสื่อสารหรือการส่งเสริมทางการตลาด ช่วยให้กำหนดทิศทางและกลยุทธ์ที่เหมาะสมได้ ช่วยในการประเมินผลการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย ต่อมาเรามาดูในเรื่องของลักษณะของวิธีการศึกษาค้นคว้าหรือระเบียบการวิจัย จะสามารถจำแนกการวิจัยตลาดได้สองประเภทก็คือ หนึ่ง การวิจัยเชิงคุณภาพ สอง การวิจัยเชิงปริมาณ เรามาดูในเรื่องของการวิจัยเชิงคุณภาพ เนื่องจากข้อมูลการตลาดหลายประเภทไม่สามารถนำมาจัดทำในรูปแบบปริมาณหรือค่าตัวเลขได้ เช่นค่านิยม ประสบการณ์ รูปแบบการดำเนินชีวิตบางประการ เช่น ชีวประวัติ เป็นต้น ตัวอย่างเช่นการวิจัยทดสอบแนวคิดผลิตภัณฑ์ การวิจัยเชิงคุณภาพจะมีกลุ่มประชากรที่ศึกษาขนาดเล็กหรือเป็นกรณีพิเศษ วิธีในการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพได้แก่ การสังเกตการณ์ การสัมภาษณ์ การสำรวจและการสนทนากลุ่ม ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการวิจัยเชิงปริมาณ การวิจัยเชิงปริมาณ เป็นการวิจัยที่ใช้เทคนิคการวิเคราะห์เชิงตัวเลข ด้วยการใช้คณิตศาสตร์และหลักสถิติต่างๆ โดยเก็บข้อมูลจากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างการวิจัยตามจำนวนที่กำหนดขึ้น โดยมีการสร้างเครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูล ตามลักษณะของมาตรวัดตัวแปรที่เหมาะสม กับวิธีการวิเคราะห์และประมวลผลทางสถิติที่ออกแบบเอาไว้ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของขั้นตอนการวางตลาดหรือการออกสินค้า ควรทำการวิจัยดังนี้ หนึ่ง การวิจัยผู้บริโภค การวิจัยผู้บริโภค ทำเพื่อศึกษาวิเคราะห์ผู้บริโภคในด้านต่างๆ เช่น พฤติกรรมผู้บริโภค ลักษณะทางประชากรศาสตร์ ความสัมพันธ์ของลักษณะลูกค้าแต่ละกลุ่มกับสินค้าแต่ละชนิดของกิจการ การศึกษาทัศนคติของผู้บริโภค รวมไปถึงการวิจัยแรงจูงใจในการซื้อ และประเด็นด้านจิตวิทยาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภค เป็นต้น สอง การวิจัยผลิตภัณฑ์ การวิจัยผลิตภัณฑ์ เป็นการวิจัยเพื่อศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งในด้านสินค้าหรือบริการในด้านต่างๆ เช่น คุณลักษณะ คุณสมบัติ รูปลักษณ์ ระดับคุณภาพ ตราสินค้า การออกแบบบรรจุภัณฑ์ และการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของคำศัพท์ทางด้านการวิจัยตลาด คำศัพท์ทางด้านการวิจัยตลาดก็จะมีดังนี้ หนึ่ง การเลือกตัวอย่างอย่างง่าย Simple Random Sampling คือการสุ่มอย่างมีระบบ เป็นการสุ่มตัวอย่างเมื่อประชากรมีลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ลักษณะของประชากรมีการจัดเรียงตามลำดับหมายเลขไว้แล้ว การสุ่มจึงสามารถทำอย่างเป็นระบบ โดยการนำจำนวนประชากรหารด้วยจำนวนตัวอย่างที่ต้องการ เช่น มีนักเรียนจำนวน สองพัน คน ซึ่งมีรายชื่อเรียงลำดับตามเลขที่เอาไว้แล้ว แต่ต้องการตัวอย่างเพียง หนึ่งร้อย คน เมื่อหารจำนวนประชากร สองพัน ด้วยขนาดตัวอย่างที่ต้องการ หนึ่งร้อย จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ยี่สิบ จากนั้นให้สุ่มเลือกคนที่ หนึ่งถึงยี่สิบ ว่าได้คนที่เท่าไหร่ คนต่อไปก็ให้บวก ยี่สิบ เข้าเลขที่ของคนแรก และทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเป็นระบบ เช่น จากคนที่ หนึ่งถึงยี่สิบ ถ้าส่งได้คนที่ เจ็ด คนต่อไปก็จะเป็นคนที่ ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด หกสิบเจ็ด คือการบวกตัวเลขเข้าไป บวกเพิ่ม ยี่สิบ เข้าไป ต่อมา ข้อที่ สอง การทำ Focus Group คือการสนทนากลุ่ม ใช้ในการวิจัยเชิงคุณภาพ โดยผู้วิจัยคัดเลือกและติดต่อขอเชิญผู้มาให้ข้อมูลจำนวน สี่ถึงแปด ราย มาร่วมวงสนทนาให้ข้อมูล ข้อคิดเห็นตามประเด็นปัญหาการวิจัย สาม สมมติฐานการวิจัย สมมติฐานการวิจัยเป็นการคาดคะเนคำตอบของปัญหาการวิจัย โดยนำเรื่องราวที่ผู้วิจัยได้สรุปสาระมาจากการค้นคว้าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สมมติฐานการวิจัยนี้จะทำหน้าที่เป็นโจทย์ที่ผู้วิจัยจะต้องพิสูจน์ด้วยการหาข้อมูลเชิงประจักษ์มายืนยัน Nominal Scale การการจัดตัวแปรออกเป็นกลุ่ม เช่นตัวแปรเพศ ก็จะมีเพศหญิงและเพศชาย ตัวแปรอาชีพก็จะมีอาชีพต่างๆหลายกลุ่มเลยก็คือ เช่น ข้าราชการ กลุ่มพนักงานบริษัทเอกชน กลุ่มอาชีพรับจ้าง Ordinal Scale Ordinal Scale สามารถจัดกลุ่มตัวแปรได้และเรียงลำดับตัวแปรแต่ละกลุ่มได้ว่ากลุ่มใดมาก่อนมาหลัง เช่น ตัวแปรอายุ กลุ่มอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี กลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี กลุ่มอายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี และกลุ่มอายุที่มากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป Interval Scale Interval Scale สามารถจัดกลุ่มตัวแปรได้ เรียงลำดับได้ และตัวแปรมีค่าช่วงห่างเท่าๆกัน เช่น ตัวแปรระดับความพึงพอใจของลูกค้าที่กำหนดให้กลุ่มตัวอย่างทำการประเมินค่าระดับความพึงพอใจของเขาออกมา ห้า ระดับ ตั้งแต่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ มาตรวัดตัวแปรหรือระดับการวัดตัวแปร เป็นการออกแบบสร้างข้อคำถามในเครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูล ต้องพิจารณาการกำหนดมาตรวัดตัวแปร เพราะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ รวมถึงการทดสอบสมมุติฐานการวิจัย ต่อมาเราก็มาดูในส่วนที่สองกันเลยก็คือการเขียนโครงการวิจัยหรือ Research Proposal ซึ่งโจทย์จะกำหนดหัวข้อเรื่องการวิจัยที่เราจะต้องศึกษามาให้ สมมุติโจทย์กำหนดหัวข้อเรื่องการวิจัย พฤติกรรมการซื้อและปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ของคน Gen Y โดยมีงบประมาณการวิจัยจำนวน สามแสน บาท ระยะเวลา หก เดือน และต้องการให้ทำการวิจัยแบบผสมผสาน ซึ่งเราจะต้องมาเขียนข้อเสนอของโครงการวิจัย ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ หัวข้อ หัวข้อแรกจะเป็นการเขียนชื่อเรื่องการวิจัยที่เราจะต้องศึกษาถึงปัญหาการวิจัยต่างๆ ชื่อเรื่องการวิจัยก็คือ พฤติกรรมการซื้อและปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ของคน Gen Y ต่อมาในหัวข้อที่สอง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ต้องการสำรวจพฤติกรรมการซื้อ และปัจจัยของผู้บริโภคในกลุ่มคน Gen Y ต่อการซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ของคนไทย ตลอดจนส่วนผสมการตลาด โดยนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการวางแผนการตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ต่อมาในหัวข้อที่ สาม วัตถุประสงค์ของการวิจัย โจทย์จะกำหนดมาให้แล้วก็คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาพฤติกรรมการซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ของคน Gen Y สอง เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ของคน Gen Y ต่อมาในหัวข้อที่ สี่ เอกสารที่เกี่ยวข้อง โจทย์กำหนดมาให้แล้วก็คือ รายงานและการวิจัย เอกสารและตำรา ต่อมาในหัวข้อที่ ห้า กรอบแนวคิด กรอบแนวคิดก็จะมีตัวแปรอิสระ ตัวแปรอิสระก็จะมี หนึ่ง ปัจจัยส่วนบุคคล ปัจจัยส่วนบุคคลก็จะประกอบไปด้วย เพศ อายุ อาชีพ สถานภาพ และรายได้ สอง ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดก็จะมีตัวแปรตาม ตัวแปรตามก็จะประกอบไปด้วยพฤติกรรมการซื้อและปัจจัยที่มีผลต่อการซื้อสินค้า ต่อมาในหัวข้อที่ หก การนิยามศัพท์ ซึ่งเราก็นิยามตามโจทย์ที่อาจารย์ให้มาก็คือ สินค้าที่จำหน่าย และบริการผ่านระบบออนไลน์ ระบบออนไลน์เป็นระบบการสั่งซื้อใช้เทคโนโลยี ต่อมาเราก็มาดูในหัวข้อที่ เจ็ด วิธีการดำเนินการวิจัย ซึ่งเราก็จะดำเนินการวิจัยดังนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงสำรวจ โดยใช้แบบสอบถามข้อมูลจากประชากรวิจัยของกลุ่มคน Gen Y เจ็ดจุดสอง ประชากรวิจัยคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ในเขตกทม เจ็ดจุดสาม การเลือกตัวอย่างให้ขนาดตัวอย่าง ห้าร้อย ตัวอย่าง จะมีการเลือกตัวอย่างต่อไปนี้ก็คือ ก ใช้วิธีการสุ่มแบบธรรมดาหรือทั่วไป สุ่มจากเขตกทมทั้งหมด สอง เขต คือบางกะปิ ลาดพร้าว ข ใช้วิธีการสุ่มแบบพื้นที่สุ่มจากเขตที่เลือกเขตละ สองร้อยห้าสิบ ตัวอย่าง โดยสุ่มจากกทม Gen Y เจ็ดจุดสี่ การเก็บข้อมูลจะใช้แบบสอบถาม เจ็ดจุดห้า วิธีการวัดข้อมูลจะใช้สถิติร้อยละและ ไคสแควร์ ต่อมาในหัวข้อที่ แปด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เพื่อทราบข้อมูลในการวางแผน ช่วยในการวิเคราะห์ สวอต ต่อมาเราก็มาดูในหัวข้อที่ เก้า ก็คือระยะเวลาการทำการวิจัย ซึ่งโจทย์จะกำหนดมาให้ แต่ถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาให้ก็ไม่ต้องใส่ลงไป ซึ่งในโจทย์นี้โจทย์กำหนดระยะเวลาการทำการวิจัยมาก็คือ หก เดือน เริ่มจาก หนึ่ง กพ หกสอง ถึง สามสิบเอ็ด กค หกสอง ต่อมาในหัวข้อที่ สิบ งบประมาณที่ใช้ในการวิจัย ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ก็คือ สามแสน บาท ต่อมาเราก็มาดูในส่วนที่ สาม กันเลยก็คือ โจทย์จะให้เราสร้างเครื่องมือในการวิจัย ซึ่งโจทย์จะถามว่าให้นักศึกษาสร้างเครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับโครงการวิจัยในหัวข้อเรื่อง รูปแบบและพฤติกรรมการท่องเที่ยวที่ไร้ความเร่งรีบของนักท่องเที่ยวผู้สูงอายุในภูมิภาคตะวันตก โดยการวิจัยนี้เป็นการวิจัยแบบผสมทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ซึ่งกำหนดให้ใช้แบบสอบถามที่มีพนักงานเก็บข้อมูลสำรวจจากนักท่องเที่ยว เป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงปริมาณ โดยใช้มาตรวัดตัวแปรแบบ nominal scale และ ordinal scale สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่ หนึ่ง ใช้มาตรวัดตัวแปรแบบ interval scale สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่ สอง ไม่ได้กำหนด สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่ สาม ใช้ในการวิจัยเชิงคุณภาพ โดยการสัมภาษณ์เชิงลึก ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้อง จงสร้างเครื่องมือดังกล่าวให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่กำหนดขึ้น ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือแบบสอบถาม รูปแบบการวิจัยก็คือ เรื่องรูปแบบและพฤติกรรมการท่องเที่ยวที่ไร้ความเร่งรีบของนักท่องเที่ยวผู้สูงอายุในภูมิภาคตะวันตก ซึ่งเครื่องมือแบบสอบถามก็จะมีดังนี้ ส่วนที่หนึ่งก็คือคุณสมบัติของบุคคล ก็จะมีเพศ เพศชายและเพศหญิง ต่อมาข้อที่สอง อายุ อายุก็จะมี อายุตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี สี่สิบสองถึงห้าสิบ ปี เจ็ดสิบเอ็ด ปีขึ้นไป อายุ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี ต่อมาในหัวข้อที่สามก็คือการศึกษาสูงสุด ก็จะมี หนึ่ง ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนต้น สอง มัธยมศึกษาตอนต้น สาม มัธยมศึกษาตอนปลายหรือปวช สี่ อนุปริญญาหรือปวส ห้า ปริญญาตรี หก สูงกว่าปริญญาตรีขึ้นไป ต่อมาเราก็มาดูในหัวข้อที่สี่ก็คืออาชีพ อาชีพก็มีตั้งแต่ หนึ่ง นักเรียนหรือนักศึกษา สอง ค้าขายกิจการส่วนตัว สาม พนักงานบริษัทลูกจ้างโรงงาน สี่ พ่อบ้านหรือแม่บ้าน ห้า ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ หก อื่นๆ โปรดระบุ ต่อมาในหัวข้อที่ห้าก็คือระดับรายได้ต่อเดือน ซึ่งก็จะมี หนึ่ง ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท สอง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท สาม สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท สี่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ห้า มากกว่า สี่ บาทขึ้นไป ต่อมาเราก็มาดูในส่วนที่สองกันเลยก็คือพฤติกรรมเกี่ยวกับการใช้บริการท่องเที่ยว คือ หนึ่ง ท่านคิดว่าหากต้องการเดินทางท่องเที่ยว ท่านจำเป็นต้องใช้บริการบริษัทนำเที่ยวหรือไม่ หนึ่ง จำเป็น สอง ไม่จำเป็น ข้อที่สอง ท่านเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเวลาใดมากที่สุด หนึ่ง วันธรรมดา สอง วันหยุด สาม วันเทศกาล สี่ อื่นๆ โปรดระบุ สาม ท่านชอบที่จะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศมากที่สุดหรือไม่ หนึ่ง ภายในประเทศ สอง ต่างประเทศ สี่ ส่วนใหญ่ท่านใช้ระยะเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวกี่วัน หนึ่ง ต่ำกว่า ห้า วัน สอง ห้าถึงสิบ วัน สาม สิบเอ็ดถึงยี่สิบ วัน สี่ มากกว่า ยี่สิบ วันขึ้นไป ห้า ท่านเคยใช้บริการบริษัทนำเที่ยวหรือไม่ หนึ่ง เคย สอง ไม่เคย ถ้าตอบไม่เคยจบแบบสอบถามได้เลย หก ท่านใช้บริการบริษัทนำเที่ยวเฉลี่ยต่อครั้งเป็นจำนวนเงินเท่าใด หนึ่ง ต่ำกว่า ห้าพัน บาท สอง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท สาม หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท สี่ มากกว่า สองหมื่น บาทขึ้นไป เจ็ด ท่านคิดว่าปัจจัยใดเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการเลือกใช้บริการบริษัทนำเที่ยว หนึ่ง ด้านราคา สอง ด้านความมีชื่อเสียงของบริษัท สาม ด้านความหลากหลายของการให้บริการ สี่ ด้านความสะดวกในการติดต่อกับบริษัท ห้า อื่นๆ โปรดระบุ เครื่องมือแบบสอบถามที่กล่าวมาข้างต้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการตอบข้อสอบ เพียงเปลี่ยนแต่โจทย์กับการถาม ต่อมาเราก็มาดูในส่วนที่สี่กันเลยก็คือหลักการเขียนรายงานวิจัยเชิงคุณภาพ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง เขียนเป็นรายงานวิจัยแบบสั้น โดยจะเขียนเฉพาะเนื้อหาสาระที่สำคัญของการวิจัยเรื่องนั้น สอง เขียนเป็นรายงานวิจัยแบบยาว จะเขียนเนื้อหาสาระของการวิจัยนั้นทั้งหมดอย่างละเอียด โดยสรุปเลยก็คือ รายงานการวิจัยทั้งสองแบบนี้ มีส่วนประกอบและเนื้อหาสาระตามขั้นตอนการวิจัยเหมือนกัน เพียงแต่การจัดรูปแบบและความละเอียดของเนื้อหาแต่ละขั้นตอนในรายงานวิจัยจะมีความแตกต่างกัน ต่อมาเราก็มาดูในเรื่องขององค์ประกอบรายงานการวิจัยตลาด องค์ประกอบรายงานการวิจัยตลาดก็จะมี หนึ่ง ส่วนนำ ส่วนนำก็จะมีปกนอก ปกใน คำนำ บทคัดย่อ และสารบัญ ต่อมาส่วนที่สองก็คือส่วนเนื้อเรื่อง ก็จะมี สองจุดหนึ่ง บทนำ บทนำก็จะกล่าวถึงความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาการวิจัย เอกสารที่เกี่ยวข้อง ต่อมา สองจุดสอง ความมุ่งหมายของการวิจัย จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ทั่วไปของการวิจัย ปัญหาในการวิจัย สมมุติฐานในการวิจัย และขอบเขตของการวิจัย ข้อตกลงเบื้องต้น ต่อมาข้อที่ สองจุดสาม วิธีการดำเนินการวิจัย จะกล่าวถึงแหล่งข้อมูล วิธีการรวบรวมข้อมูล วิธีการจัดทำข้อมูล สองจุดสี่ ผลการวิจัย ผลการวิจัยจะเป็นการเสนอข้อมูล ตลอดจนการแปลความหมาย การวิเคราะห์ผลการศึกษาวิจัย ต่อมาเราก็มาดูในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ทางการตลาดของโครงการ ซึ่งจะมีหลักการสำคัญโดยย่อเกี่ยวกับประเด็นของการหาข้อมูลดังนี้ หนึ่ง โครงการเดิมหรือเป็นโครงการประเภทเดียวกันที่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่มีความจำเป็นต้องศึกษาในรายละเอียดทุกด้าน สอง โครงการใหม่หรือโครงการบุกเบิกนำร่อง ควรศึกษารายละเอียดทุกด้าน สาม โครงการภาครัฐ จุดสนใจของการวิเคราะห์จะอยู่ที่ความอยู่ดีมีสุขของประชาชน สี่ โครงการภาคเอกชน จุดสนใจจะอยู่ที่ผลกำไรจากการลงทุน จึงอาจเน้นความสำคัญไปที่การวิเคราะห์ด้านการตลาด เรามาดูในส่วนที่สี่กันเลยก็คือการวิเคราะห์ตารางผลการวิจัย ซึ่งโจทย์จะกำหนดตารางและค่าเฉลี่ยมาให้ เรามาดูโจทย์กันเลยก็คือตารางที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และระดับทัศนคติเกี่ยวกับการซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ ทัศนคติเกี่ยวกับการซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ก็จะมีตัวแปรมาให้ก็คือ x bar และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่ง การวางตำแหน่งสินค้าบนสื่อออนไลน์ทำให้สินค้าดูน่าสนใจ x bar อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดเจ็ดเจ็ด สอง สามารถค้นหาสินค้าที่ต้องการจากพื้นที่วางสินค้าได้ง่าย x bar สี่จุดศูนย์เจ็ด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดแปดหนึ่งสาม การซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ทำให้ใช้เวลาในการเข้าถึงข้อมูลได้เร็วกว่าช่องทางอื่นๆ x bar สามจุดเจ็ดเก้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดเก้าสองเก้า สี่ การซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารได้ละเอียดกว่าสื่อประเภทอื่น x bar อยู่ที่ สามจุดห้าหนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามเก้า ห้า การตกแต่งเสื้อหรือเว็บไซต์ให้ดูสวยงามหลากหลาย สร้างความน่าสนใจให้กับสินค้านั้นๆ x bar อยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหกหนึ่ง รวมแล้วก็คือ x bar เท่ากับ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหกสี่ ทีนี้เราก็มาเรียงลำดับกันเลยก็คือ ดูว่าค่าเฉลี่ยตัวไหนมากที่สุด และค่าเฉลี่ยตัวไหนต่ำสุด ซึ่งเราก็มาดูที่ x bar x bar ค่าเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่ง ก็คือ การตกแต่งเสื้อหรือเว็บไซต์ให้ดูสวยงามหลากหลาย สร้างความน่าสนใจให้กับสินค้านั้นๆ รองลงมาก็คือ สี่จุดศูนย์เจ็ด สามารถค้นหาสินค้าที่ต้องการจากพื้นที่วางสินค้าได้ง่าย x bar ต่ำสุดก็คือ สามจุดห้าหนึ่ง การซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารได้ละเอียดกว่าสื่อประเภทอื่นๆ เราก็จะได้แนวคำตอบของตารางที่หนึ่งดังนี้ก็คือ ตารางที่หนึ่งพบว่าระดับทัศนคติเกี่ยวกับการซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ ผลสรุปก็คือ จากปัจจัยดังกล่าวกล่าวได้ว่า ค่าเฉลี่ยของทัศนคติการตกแต่งสื่อหรือเว็บไซต์ให้ดูสวยงามหลากหลาย สร้างความน่าสนใจให้กับสินค้านั้น สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่ง รองลงมาก็คือทัศนคติความสามารถในการค้นหาสินค้าที่ต้องการจากพื้นที่วางสินค้าได้ง่าย อยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด ค่าเฉลี่ยของทัศนคติการซื้อสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารได้ละเอียดกว่าสื่อประเภทอื่น ขั้นต่ำสุดก็คือ สามจุดห้าหนึ่ง ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดี